สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมาสรุปหวยมาดูผลหวยฮานอยที่แอดให้นะคะในวันที่ 17 ฮานอยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวฟันตัวเน้นของแอดแอดฟัน 4 กับ 9 ผลที่ออกออกพิเศษ 092 นะคะ แล้วก็มาออก VIP เหมือนเดิมค่ะ VIP ออก 794 ค่ะ ก็ตัวฟันตัวเน้นที่แอดวงนะคะ ใครงบน้อยทุนน้อย ซื้อแต่ตัววงก็ถูกแล้วค่ะเนี่ย มันเข้าทุกวันนะคะฮานอยฮานอย3ฮานอยนะคะ แต่แอดไม่รู้ว่าจะออกอะไรนะคะ แต่ว่าตัววงแอดมันก็เข้าให้เห็นทุกวันค่ะ มาดูวันที่ 18 เลยค่ะ 18 เดือน 11 64ฮานอยรวม 3ฮานอยนะคะ แอดฟัน 9 แล้วก็ 8 วันนี้แอดลง 3 ตัวให้ด้วยนะคะ ดูนะคะ ถ้าชอบนะคะ ไม่ชอบก็ผ่าน นี้เลยค่ะ ตัวฟันตัวเน้นของแอดนะคะ ดูดีๆนะคะ เผื่อชอบไม่ชอบผ่านเลยนะคะ เพราะว่าแอดสังเกตดูถึงแอดจะลงไปก็ไม่มีใครเข้ารับชม ไม่มีใครกดไลค์กดติดตาม ไม่มีใครกดไลค์ให้แอดเลยค่ะ บางทีแอดก็ท้อนะคะ นี่เลยค่ะ แอดขอเน้น VIP นะคะ เพราะว่า 2-3 วันมานี้ หวยที่แอดให้ฮานอยอ่ะมันชอบเข้า VIP ค่ะ เอาอย่างที่แอดลงนะคะ ตัวฟันตัวเน้นของแอดนะคะ ใครงบน้อยก็ซื้อแค่ตัววง ซื้อไปกลับด้วยนะคะ 5 บาท 10 บาทพอได้ใช้นะคะ ขอฟัน VIP นะคะ 90 80 89 ค่ะ ใครอยากจับ 3 ตัวก็จับนะคะ ก็เอา 7 9 0 8 9 0 เนี่ยค่ะ หรือว่า 980 780 789 นี่แหละค่ะ ตามนี้นะคะ ถ้าชอบนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านค่ะ แอดแค่ลงให้เป็นแค่แนวทางค่ะ แต่แอดขอบอกว่าฮานอยของแอด3นอยเนี่ยมันเข้าทุกวันนะคะ อยากรวยกดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เฮงๆรวยๆนะคะ